กล้องพร้อม slate พร้อม ทุย action
Yeah. Don Omar, J Doe, Rick the Villain, Bust a Bust, come on, come on, come on.
We roll like this, we roll like this. That's how we roll. We roll like this.
Now, y'all know what we do, y'all know exactly how we rollin' and we hugging every block, no matter how police patrolling and we do.
ท่านผู้ชมครับบรรยากาศแบบนี้มีรายการเดียว ซึ่งเขาบอกว่าคนที่จัดเนี่ยต้องเป็นคนที่มีความรู้สึกชอบรถสปอร์ตเป็นชีวิตจิตใจ แล้วตอนนี้ผมนั่งอยู่กับผู้จัดรายการ Supercar Chill Out ครั้งที่ 2 พี่โจโจ้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณบีครับครับ
สวัสดีครับ พี่ผมถามนิดนึงก็คือตัวพี่โจ้เองเนี่ยจริงๆแล้วทำธุรกิจเกี่ยวกับซุปเปอร์คาร์ด้วย
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทของเราโอฟลัมโปนะครับเรานำเข้าผลิตภัณฑ์ถ้อยเสียไรนี่จากประเทศอังกฤษนะครับ
อยากได้อยากได้
อ๋อครับครับ <laughs> ครับแล้วก็ DMC Luxury เป็นของเยอรมนีครับเป็น Oil Body Kit ทั้งหมดของซูเปอร์คาร์ครับ
แล้วเกิดกิจกรรมนี้ขึ้นมาไง เพราะว่าจริงๆแล้วผมค่อนข้างแปลกใจ เพราะโดยทั่วๆไปเนี่ยก็คือคอนเซปต์ก็คือจะต้องมีนู่นมีนี่มีเรื่องเยอะอะไรแต่นี่คือชิลหมด
ครับ
และฟรีหมดแล้วคือทุกอย่างแบบมันคืออะไรครับ
การจัดอีเวนต์ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเรา สังสรรค์ในหมู่ของ ผู้รักรถซุปเปอร์คาร์เราต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าครับ
ครับ
อย่างที่เห็นมาที่มาร่วมงานกันเนี่ยแต่ละท่านก็จะมีซุปเปอร์คาร์เนี่ยเราก็จะมาทำความรู้จักกันแลกเปลี่ยนทัศนคติกัน
เหมือนเลี้ยงรุ่น
ทำนองนั้น
เดินมานี่เจอแต่คนรู้จัก
<laughs> ครับ
ซึ่งบางคนก็อยู่คนละค่ายคนละค่ายคนละค่าย
ใช่ครับ
ก็มารู้จักกัน
ก็มารู้จักกันก็เป็นมิตรกัน
สร้างมิตรภาพลูกค้าใหม่ด้วยนั้นเนี่ยผมว่าเพราะไม่เห็นกำหนดเลยว่าต้องใช้อะไรของอะไรนี่
อ่าครับ ครับใช่ครับเรายินดีครับเราเปิดกว้างอยู่แล้วครับก็มาได้เลยฮะบางอย่าง tuner อื่นที่มาเนี่ยก็จะมีหลายค่ายนะครับมาก็มาลองกันผมว่ามันคืออย่างที่ผมบอกว่าตัวผมเองเป็นกลางไงฮะ
ครับ
คือเราต้องการให้ ผู้บริโภคเนี่ย รับทราบถึงในส่วนของรถแต่ละรุ่นนะครับคุณมีความชอบรถคันไหนรุ่นไหนแลกเปลี่ยนกันใช่ไหมครับอย่างผมเองผมมีทั้งเฟอร์ทั้งแรมเนี่ยผมก็อยากจะทราบว่าแมคลาเรนเป็นยังไงเหมือนกันใช่ไหมฮะเขาอาจมันมีข้อดีข้อเสียเราก็เปรียบเทียบกันได้ครับ
นี่เห็นบอกว่าตอนนี้กลุ่มมันโตขึ้น
ใช่ครับ
เมื่อวันนี้มีความรู้สึกว่าขับลัมโบแล้วรู้สึกทำไมลัมโบเยอะจัง เป็นไหมพี่
<laughs> นิดหนึ่งครับนิดหนึ่งครับ
เป็นครั้งแรกในชีวิตรู้สึกว่าลัมโบมันโหลจังวะ
โอ้ไม่ละครับไม่ละครับใช่ครับ
นี่มาเป็นร้อยอ่ะ คือเดินเข้ามาโอ้โหแบบเยอะมากแล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลย
ครับ ครับครับ
นะครับ ก็ยังไงฝากขอบคุณพี่โจ้ที่ช่วยทำให้วงการเขาเรียก
ครับ ครับ
กระปรี้กระเปร่าเพราะจริงๆแล้วผมบอกเลยว่าในการจัดอีเวนต์แบบนี้ท่านผู้ชมครับ มันเหมือนกับเทเงินลงทิ้งเลย
ใช่ครับ
คือเทแล้วก็คือ keep relationship อนาคตเรายังไม่รู้แต่สุดท้ายจริงๆคือมันต้องทำด้วยใจจริงๆ
ใช่ครับคือเรามาสนุกด้วยกันครับเราคิดอย่างนี้ดีกว่าครับ
และเป็นเพื่อนกันเพิ่มกันก็
ใช่ครับ
ว่า
ครับ
happy มากที่เดินมาเจอทักกันมีความสุขครับ
ครับ
เพราะว่า
ครับ
เจอพี่ๆน้องๆ
ใช่ครับวนในวงการกันใช่ครับครับ
เสน่ห์ของงานนี้อยู่ตรงนี้ใช่ครับขอบคุณพี่โจมากครับผม
ขอบคุณมากเลยครับดีครับขอบคุณมากนะครับ
ครับครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการแข่งขันแล้วก็ไปดูบรรยากาศรอบๆบูธต่างๆ ที่เขามาร่วมงานนี้ว่าเขามีใครกันบ้างกับ Race Show Special ครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับรถATV สะเทินน้ำสะเทินบกนะครับ จริง ๆ แล้ว ตัว demo เนี่ยออกมาหลายปีแล้ว แต่ตัว production เนี่ยได้ถามกับตัวแทนจำหน่ายแล้วก็เพิ่งออกมาได้ประมาณปีกว่านะครับ หลักการทำงานก็คือง่ายๆ ก็คือเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างใหญ่เป็นของ BMW นะครับ แน่นอนสเปคเริ่มต้นก็คงประมาณพันกว่าซีซี1,300ซีซีนะครับม้าโดยปกติของ BMW เนี่ยเริ่มต้นที่ประมาณ 180-200 ม้านะครับแต่ถ้าอยู่บน body เนี่ยเขาทำสองอย่างก็คือมีการ ต่อชุดเฟืองเพลานะครับซึ่งรายละเอียดก็คงไปดูอีกทีว่าเข้าไปในน้ำก็คือเหมือนกระดูดเหมือนเจ็ตสกีทั่วๆไปเวลาลงน้ำแล้วปุ่ม control ต่างๆ ก็คือใช้คอมพิวเตอร์หมดนะครับสนนราคาอยู่ที่ล้านกว่าๆยังไม่ถึง 2 ล้าน แน่นอนก็สำหรับคนที่มีที่ติดน้ำนะครับแล้วก็ขี้เกียจเพราะอย่างผมเนี่ยบางทีเราเจ็ตสกีลงน้ำพวกปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือตอนลากขึ้นนะครับขี้แตกนะครับเวลาล้อ trailer ติดโคลนอันนี้คือน่าจะแก้ปัญหาตรงนั้นจบไป แล้วก็อย่างที่บอกบางคนที่ชอบบางที อย่างผมอยู่ริมเขื่อนปัญหาคือน้ำแห้ง ตัวนี้ก็คือสามารถเล่นเป็น ATV ได้ อย่างที่บอกว่าสำหรับคนที่พื้นที่น้อย ตังค์เยอะ แล้วก็ชอบเรื่องการผจญภัย แต่คุณจะบอกว่าเขาเป็น professional ทางด้าน ATV หรือเจ็ตสกี อันนี้ไม่ confirm เพราะบอกที่บอกว่าเขาคือเป็ดที่สามารถให้คุณใช้งานได้ทั่วๆไป ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวลองดู
ਗੱਡੀ ਲੈਂਬਰਗਿਨੀ ਪੀਲੇ ਰੰਗ ਦੀ, ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਚਲਾਵੇ ਸਲੋਲੀ। ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਗੇਅਰ ਤੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਮੋੜਦੀ, ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਨੀ ਏ the one and only. ਆਈ ਆਈ ਵਿਚਾਰੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਦੀ ਤੂੰ ਕਾਤਿਲ, ਵਿਖਾ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਜਾਵੇਂਗੀ ਤੂੰ fast. ਦੱਬ ਦੇ ਤੂੰ ਗੈਸ ਨੀ a bit harder, a bit harder, yo. I'm a rider, bring the heat, yeah, I will be the fire. And my name keeps going worldwide. So to satisfy, I.